สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura อ่าก็อย่างที่เห็นเมื่อต้นคลิปนะคะ วันนี้พี่แตงกวาจะมาสอนทุกคนทำหุ่นก้ามปูล่ำบึก โดยไอเดียคอนเทนต์นี้นะคะมาจากช่องทางฝั่งอินโดนีเซีย แจ้งก่อนนิดนึงเพื่อเป็นการให้เครดิตเขานะคะ โดยน้องๆจะเรียกคอนเทนต์นี้ว่าการสร้างตัวละครที่มีหุ่นลักษณะเหมือนนักเพาะกายก็ได้นะ พร้อมแล้วเดินเข้าไปหาเลยค่ะ แล้วกด Talk เลย แล้วเราก็เข้าไปที่ Chara Edit ตามด้วยไอเทมค่ะ ด้านบนเลือกไปที่คำว่า Upper Body และกดไปที่ Swim Ring หรือห่วงยางเลยค่ะ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงคำว่า All ตรงนี้นะ และ Reset Item เมื่อเรียบร้อยเลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ แล้วกดตรงโหมด เอ็กซ์ วาย แซด กดไปที่ X บวก โดยมันจะเป็นการเพิ่มความกว้างของช่วงหน้าอก ให้เรากดตามความพอใจของเราได้เลย และสลับมาที่ Z บวก และอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความหนาของช่วงหน้าอก กดไปเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อย แต่พี่แนะนำให้กดแต่พอดีนะคะ ไม่อย่างนั้นจะดูไม่เหมือนคน โอเค เมื่อส่วนของลำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาจัดการส่วนหัวกันต่อ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ อ่าได้แล้วมันจะได้ดูล่ำๆขึ้นมานิดนึง วิธีปรับขนาดส่วนหัวนะคะ เลื่อนขึ้นไปด้านบนของไอเทมเลย และจากนั้นกดไปที่ Head เลย กดไปที่หมวกแบบไหนก็ได้ค่ะขึ้นมาแล้วทำการรีเซ็ต จากนั้นให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างของไอเทมนะคะ แล้วกดไปที่ X ลบ แล้วสลับไปที่ Y บวกเล็กน้อย ก็จะเห็นว่าส่วนหัวที่ตอนแรกมันใหญ่ตามเนี่ยมันจะดู balance กันขึ้นมานะคะ เอาล่ะพี่แตงกวาจะเพิ่มลูกเล่นให้มากขึ้นนะคะ เพิ่มตรงส่วนมือด้วย อะไรนะประโยคนี้มาจากเรื่องไหนใครรู้บ้าง พลังแห่งการตีพ่อแม่เนี่ย อ่ะเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วกดไปที่ right hand หรือมือขวา แล้วเราก็เอาอะไรที่ด้านซ้ายออกมาก็ได้นะ และเมื่อเรา reset ไอเทมในมือไปแล้วให้กดไปที่ X Y Z เพื่อสลับโหมดค่ะ แล้วกดไปที่เครื่องหมายบวก สังเกตที่นวมด้านขวานะคะ จะเห็นว่าขยายใหญ่ขึ้น โอเค เมื่อได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสลับไปที่ left hand มือซ้าย เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะนำอะไรออกมาก็ได้แล้ว reset item เลื่อนลงไปด้านล่างเลยแล้วกดเครื่องหมายบวก พยายามปรับให้ทั้งสองข้างเท่ากันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวละครหุ่นก้ามปูล่ำบึกออกมาแล้ว และส่วนตัวผู้หญิงค่ะใช้วิธีการแบบนี้อย่างเดียวกันทุกอย่างเลยนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากนำไปทำเล่น และคนที่ทำคอนเทนต์ละครเกมซากุระนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้ารักถ้าชอบหมู่บ้าน Lovely Sakura ของเรา ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ